สวัสดีค่ะ มาพบกับ Ploy Channel อีกแล้วนะคะ วันนี้พลอยจะพาเพื่อนมากินข้าวจ้ะ วันนี้พลอยก็ได้แกงหน่อไม้นะคะ แกงหน่อไม้นี่แกงจากเมื่อตอนเย็นจ้ะ เหลือแล้วก็เอามาอุ่นกินนะคะ นี่ก็ข้าวแล้วก็มี ผัดคะน้าจ้ะ ผัดคะน้าก็เหลือจากที่แบบ ผัดให้แฟนกินไปทำงานตอนเช้าแล้วเหลือนะจ๊ะ พลอยก็เลยเอามากินจ้ะ ค่ะ ก่อนอื่นพลอยก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องพลอยด้วยนะคะ ค่ะ เรามากินกันเลยจ้า อาจจะมี ไฟส่องนิดนึงนะจ๊ะเนาะ กินด้วยกันจ้า หน่อไม้เราพลอยก็จะซอยเป็นเส้นนะจ๊ะเนาะ พลอยไม่ได้ขูดเอาจ้ะ ชอบกินแบบเป็นเส้นๆอย่างเงี้ยจ้ะ ตอนแรกว่าจะผัดกะเพรานะจ๊ะ ลูกชายอยากกินแกงก็เลย แกงให้ลูกชายกินจ้ะ หมดข้าวสี่จาน มื้อตอนเย็นนะจ๊ะ วันนี้ก็มีอะไรมากจ้ะ กินแบบง่ายๆนะจ๊ะเนาะ กินของเหลือๆนี่แหละจ้ะ อาจจะมีเสียงลมบ้างนะจ๊ะเนาะ อยู่บนบ้านจ้ะ ร้อนจ้ะ เลยเปิดพัดลมจ้ะ กินคนเดียวเหมือนเดิมจ้ะ ลูกชายไปเล่นบ้านยายด้วยจ้ะ แฟนก็ไปทำงานจ้ะ บางคนอาจจะว่า ทำไมพลอยกินข้าวน้อยจัง สร้างภาพหรือเปล่า ถ้าปกติวันปกติพลอยจะไม่กินข้าวเช้าข้าวเที่ยงนะจ๊ะ เป็นบางวันนะจ๊ะ แต่ส่วนมากจะไม่ค่อยกินจ้ะ จะกินข้าวเย็นจ้ะ พลอยก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับชมนะคะ พลอยอาจจะไปเยี่ยมช้านิดหน่อย หรือพลอยอาจจะไม่ได้ตอบ ตอบข้อความกลับนะจ๊ะเนาะ อาจจะกดหัวใจให้ แต่พลอยก็แวะไปเยี่ยมเหมือนเดิมนะจ๊ะ คนที่ฝากช่องก็ ถ้าพลอยไปช้าก็อย่าเพิ่งกดเลิกติดตามนะจ๊ะเนาะ พอมีเวลาพลอยก็จะไปกดติดตามให้ทุกคนเลยจ้ะ นี่จ้ะ เราจะมาซดหน่อไม้กันนะจ๊ะ ขออนุญาตเหยียบกล้องจ้ะ จ้าอืมแกงหน่อไม้ใส่หมูจ้า อร่อยเหมือนเดิมนะจ๊ะ <laughs> ใครไม่ชมก็ชมตัวเองนั่นแหละนะจ๊ะ อืม แบตก็จะหมดนะจ๊ะ เรารีบกินก่อนแบตหมดนะจ๊ะ แบตเหลือสองเปอร์เซ็นต์จ้ะ เอาเป็นว่า ลากันไปแค่นี้นะจ๊ะ ค่ะพลอยก็ขอบคุณ พี่ๆเพื่อนๆที่เข้ามารับชมคลิปของพลอยนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้พลอยก็ขอลาเพื่อนๆไปแค่นี้นะคะ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมทุกๆคนเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย